คราวนี้เรามาถึงเทปที่3นะครับสำหรับเทปที่3ตรงนี้เนี่ยเราจะขึ้นในเรื่องของปฏิกิริยาการเกิดโพลิเมอร์กันแล้วนะซึ่งพี่พงษ์แบ่งออกเป็น2คลิปด้วยกันนะครับหรืออาจจะใช้ว่าแบ่งเป็น2เทปก็ได้เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมีจุดเด่นที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันเนาะดังนั้นเราก็พยายามนะครับทำความเข้าใจแต่ละตัวให้ได้นะไปทีละตัวนะครับไปทีละตัวเนาะเขาเข้าใจได้ไม่ยากหรอกนะฮะนะเขาเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะฮะคือปฏิกิริยาการเกิดโพลิเมอร์นะครับหรือเราเรียกกันอีกอย่างว่า polymerization นะ ไปดูที่อันแรกนะครับ อันแรกของเราเนี่ยก็คือ polymerization แบบการเติมโอเคนะ ซึ่งไอตัวการเติมตัวนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นยังไงเราไปดูนะครับพี่โป้งแยกออกมาค่อนข้างที่จะชัดเจนนะก็คือไม่น่าเกินนี้แล้วนะใช้คำว่าไม่น่าเกินนี้แล้วนะอย่างแรกนะครับจุดสังเกตเลยนะเขาจะไม่กำจัดนะฮะย้ำว่าไม่กำจัดส่วนใดของโมโนเมอร์ออกเลยนะครับพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันจะมีแค่โพลิเมอร์เท่านั้น นะจะไม่มีตัวทอนออกมานะครับไม่ใช่ว่าทำปฏิกิริยาไปแล้วจะได้น้ำหลุดออกมาได้เป็นแก๊สหลุดออกมาไม่มีนะครับนะตัวนี้จะได้เป็นแค่โพลิเมอร์เท่านั้นในผลิตภัณฑ์โอเคนะนี่คือลักษณะของการเติมครับคราวนี้อย่างที่2เลยนะฮะไอ้ก้อนนี้เนี่ยใช้อุณหภูมิความดันและตัวเร่งที่เหมาะสมโอเคนะแต่เราก็ไม่ถึงขั้นซีเรียสว่าเฮ้ยเราต้องจำว่าอุณหภูมิมันต้องเท่านี้นะความดันมันต้องเป็นอย่างนี้เอาเป็นว่ามันต้องมีสภาวะของมันนะครับตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยเป็น point เท่าไหร่นะพี่พงษ์จะยังไม่ได้ดอกจันเอาไว้นะครับคราวนี้ต่อไปครับไปดูที่ตัวสีน้ำเงินของเรานะฮะเขาบอกว่าสารประกอบเนี่ย ที่มีพันธะคู่ระหว่างคาร์บอนนะฮะย้ำว่าพันธะคู่ระหว่างคาร์บอน โอเคนะห้ามพลาด concept นี้เด็ดขาดนะครับนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราเจอพันธะคู่นะแต่เป็นพันธะคู่ระหว่างคาร์บอนกับออกซิเจนเนี่ย ไม่ใช่นะครับนะไม่ใช่นะไอ้ก้อนนี้ห้ามพลาดเลยเด็ดขาดนะครับคราวนี้เนี่ยต่อมาฮะมันก็ยังมีอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะคือไม่จำเป็นต้องมีพันธะคู่นะแต่เป็นไงฮะ ต้องมีวงนะครับมีโครงสร้างเนี่ยเป็นแบบวงเนาะซึ่งวงตัวนี้เนี่ย concept หลักๆหนึ่งอย่างหนึ่งก็คือต้องมีเจ้าตัวออกซิเจนนะครับแต่ว่าเป็นการดีนะที่เขาไม่ได้มีให้ในหลักสูตรนะครับเขาไม่ได้โชว์ให้เราดูเนาะแต่อันนี้พี่โป้งเอาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้เนาะเผื่อเราต้องเจอนะครับแล้วก็เอามาแยกแยะว่ามันควรเป็นแบบไหนนะครับ คราวนี้เนี่ยนะฮะจุดที่เราควรสนใจแล้วก็น่าจะมีในหลักสูตรของเราแน่ๆคือบริเวณตรงนี้ฮะพันธะคู่นะสังเกตง่ายมากนะครับพันธะคู่ระหว่างคาร์บอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่กำจัดอะไรเลยนะผลิตภัณฑ์จะเกิดเป็นแค่โพลิเมอร์เท่านั้น โอเคเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเพียงเล็กน้อยนะครับมีเอทิลีนนะครับแล้วก็ ไวนิลคลอไรด์เนาะโพรพิลีน แล้วก็อีพ็อกซี่อีเทนนะครับมีอยู่ 4 ตัวด้วยกันนะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะมีเยอะแยะมากมายนะครับมีเยอะแยะมากมายนะแต่ว่าอันนี้เอามาให้ดูกันนะครับเห็นไหมพวกนี้มีพันธะคู่พันธะคู่แล้วก็พันธะคู่ นะครับเป็นวงปิดนะแล้วก็มีไอ้ตัวออกซิเจนตัวนี้อยู่นะครับในอนาคตเราก็อาจจะเห็นมันเบรกพันธะและคราวนี้ก็ไปจับกับตัวอื่นนะตัวนี้พี่บงดูก่อนนะครับว่าจะทำคลิปเสริมมาให้ไหมนะฮะสำหรับไอ้ตัวที่มันเป็นวงโอเคเนาะคราวนี้เราไปดูกันต่อครับ เป็นตัวอย่างนะครับปฏิกิริยาแบบการเติมนะฮะดังนั้นก้อนนี้เนี่ยอยากให้น้องๆทุกคนเลยนะ ทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะครับก้อนนี้เนี่ยคือต้องตั้งสติแล้ว นะตั้งสติติดตามพี่โป้งมาให้ดีๆนะครับเพราะว่าก้อนนี้นะเราจะได้เห็นกันอย่างชัดเจนเนาะแล้วคราวนี้พอดูตัวนี้เสร็จนะครับให้เราพอสคลิป โอเคนะแล้วก็ไปลองทำแบบฝึกหัดหน้าต่อมานะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แบบฝึกหัดหรอกนะฮะมันจะเป็นส่วนที่เราจะได้ลองเขียนเองนะดังนั้นลองฝึกเขียนเองนะครับนะ คราวนี้เรามาดูกันฮะ เป็นการเกิดพอลิเอทิลีน นะก้อนนี้เนี่ยมันก็คือเป็นหนึ่งในโมโนเมอร์นะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยโมโนเมอร์ของเราเนี่ยมันต้องเป็นคาร์บอนแค่ตัวเดียวหรือเป็นธาตุเดียวไม่ใช่นะฮะอย่างที่พี่โป้งบอกว่ามันคือโมเลกุลนั่นแหละแต่เป็นโมเลกุลขนาดเล็ก โอเคนะอ่ะคราวนี้ว่าไงต่อฮะก้อนนี้เนี่ยนะฮะมันก็จะมีในส่วนของพันธะคู่ให้เราได้เห็นกันนะครับแล้วก็มีไอ้ตัวเนี้ยปกติแหละคือเอทิลีนนะใช่ไหม คราวนี้สิ่งที่เราทำครับนะเราทำการเผามันในสภาวะที่มีความร้อนและก็ความดัน โอเคนะคราวนี้เรามาดูทีละตัวครับ นี่คือภาพที่เกิดขึ้น <coughs> นี่คือหนึ่งตัวที่เราสังเกตนะครับนี่คือหนึ่งโมโนเมอร์ของเรา โอเคนะนี่คือหนึ่งโมโนเมอร์นะฮะ คราวนี้เป็นยังไงล่ะ ตอนแรกเฮ้ยมันมีพันธะคู่เนี่ยใช่ไหม คราวนี้เขาทำอะไรฮะเขาเนี่ยทำการทำลายพันธะคู่เราเนี่ยหนึ่งเส้นใช่ไหมทำลายออกไปหนึ่งเส้นครับแล้วมันก็จะเหลือแค่หนึ่งเส้นเอาไว้เชื่อมกัน โอเคเนาะพอทำลายเสร็จทำไงอ่ะนี่ไง ตามเส้นสีชมพูไปฮะ มันก็จะไปเกิดเป็นแขนเปล่าทางซ้ายแล้วก็ทางขวาโอเคไหมง้างออกนะครับมันก็จะง้างออก การที่มันง้างออกเนี่ยแน่นอนครับว่าตัวใกล้เคียงครับโมโนเมอร์เหมือนกันเนี่ยก็โดนในลักษณะเดียวกันใช่ไหม ไอตัวนี้เนี่ยง้างแขนออกมานะพี่มงให้เป็นแขนสีเขียวโอเคนะไอ้ก้อนนี้เนี่ยเฮ้ยก็ง้างออกมาเป็นแขนสีเขียวนะครับปรากฏว่ามันก็เอาแขนที่มันง้างออกมาเนี่ยมาจับกัน เนี่ยแล้วคราวนี้มันก็จะต่อกันเป็นเส้นไปยาวๆยาวๆยาวๆ โอเคนะครับนะดังนั้นคอนเซปต์ตามนี้นะครับขั้นแรก เราทำลายพันธะคู่ แบ่งมันออกมานะฮะและแขนที่มันง้างออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะไปจับกับโมโนเมอร์ข้างเคียง โอเคเนาะแล้วก็เกิดเป็นสายยาวๆแบบนี้เนี่ยเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไปนะครับ แล้วคราวนี้เฮ้ยถ้าเกิดเราจะมาเขียนอย่างเงี้ย มันวุ่นวายถูกต้องไหมมันวุ่นวายนะครับดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยมาดูแค่อะไรฮะเราสังเกตแค่เจ้าโมโนเมอร์ที่มันทำถ้าเกิดมีชนิดเดียวนี่มันดูง่ายนะมันดูง่ายจริงๆนะฮะมันก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมจากตอนแรกเนี่ยเราเขียนว่ามันเป็นคาร์บอนแล้วก็ทำพันธะคู่กันใช่ไหมต่อจากนั้นเนี่ยเรามาเขียนไอ้ตัวรูปที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเลยครับเขาเปลี่ยนแปลงอะไรล่ะนะฮะก็คือเขาเนี่ยทำการทำลายพันธะคู่ใช่ไหมฮะและคราวนี้ก็เกิดเป็นแขนซ้ายแขนขวาเนี่ยแยกออกมาเราก็เขียนแค่นี้แล้วก็หุบวงเล็บมันเอาไว้นะครับครอบด้วยตัว N โอเคนะก็จบเลยครับหรืออีกรูปแบบหนึ่งที่เขานิยมกันมากๆเนี่ยก็คือรูปแบบตัวด้านล่างโอเคเนาะการเขียนแบบย่อนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะก็นำไปใช้ได้นะครับโอ้ไม่ใช่แบบย่อสิขออภัยนะฮะเป็นแบบผสมใช่ไหมถ้าเกิดจะพูดถึงเนาะลิวอิสแบบผสมนั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็ฝากไว้นะครับก้อนนี้เนี่ยเพียงพอต่อการที่น้องจะไปทำหน้าถัดมาแล้วดังนั้นนะฮะพอสคลิปซะแล้วก็ไปลองทำนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าทำไม่ได้อะไรยังไงเนี่ยก็ค่อยๆตามพี่ปุ้งไปเนาะเพราะว่าบางทีตัวนี้มันเป็นรูปที่สำเร็จแล้วนะฮะอาจจะมองไม่เห็นแบบชัดเจนเท่าไหร่นะครับเราลองไปดูกันลองไปทำพร้อมกันเลยนะฮะ เรามาดูที่การเกิดพอลิสไตรีน นะก้อนนี้เป็นยังไงเหรอนะครับทุกคนไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเจอตัวนี้แล้วมันน่ากลัวจังเลยเนี่ยเราต้องทำอะไรกับมันไหม ไม่ต้องนะครับนะเราสนใจแค่บริเวณที่มันเป็น ก้อนนี้เท่านั้นเอง โอเคนะเจอไอ้ตัวเป็นวงแบบนี้นะครับพยายามอย่าไปยุ่งกับเขานะฮะพยายามอย่าไปยุ่งเขาเลยนะพี่พงศ์ขอเวลาสักนิดนะครับขออนุญาตลอกก้อนนี้มาก่อนนะ ก้อนนี้เนี่ยจะได้ว่าเป็นนะฮะพี่พงศ์เป็นสีอะไรดีเป็นตัวนี้ละกันนะครับ CH นะครับก้อนแรกเนี่ยก็ทำการ double bond กับนะฮะ CH ห้อย2เนาะแล้วก็มีตัวงอกออกมา1ตัวครับนั่นก็คือเจ้าตัวเบนซีนนั่นเอง โอเคเนาะเป็นแบบนี้ครับ ก้อนนี้เนี่ยพี่พงศ์จะไม่ได้เขียนหลายขั้นตอนนะครับให้ทุกคนดูตามนี้เลย คือตอนแรกมันมีพันธะคู่ใช่ไหม อย่างที่บอกไว้ว่าเขาทำลายฮะ เขาจะทำลายพันธะคู่เว้ย ทำลายพันธะคู่เนี่ยเราก็ทำลายไปดิ เงียบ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  เราก็ทำลายไปนะฮะพอมันทำลายเสร็จเนี่ยเกิดเป็นอะไรขึ้นมาครับเฮ้ยเกิดเป็นแขนเปล่าว่ะนะเกิดขึ้นทางซ้ายแล้วก็ทางขวาโอเคเนาะพี่ปุ้งพูดสลับกันสิพูดขวาก่อนซ้ายซะงั้นซ้ายก่อนขวา คราวนี้เนี่ยเรามาดูนะครับ ก้อนนี้เนี่ยพี่ปุ้งก็คัดลอกแล้วก็วางดูนะคือมันเป็นตัวเดิมอ่ะเก็ตไหมเป็นตัวเดิมนะฮะและคราวนี้เนี่ยพี่ปุ้งก็เอาก้อนนี้มาเชื่อมกัน เห็นไหมฮะมันก็จะเกิดเป็นโมโนเมอร์ให้เรานั่นเอง ไหม เชื่อมต่อไปเรื่อยๆนะครับเชื่อมทางนี้ก็ได้ เชื่อมอีกทางนึงเนี่ยมันก็เชื่อมได้เหมือนกันโอเคไหมนะฮะนี่แหละคือลักษณะของเจ้าตัวโพลิเมอร์เนาะแต่ว่าเราคงจะไม่เขียนให้มันยาวๆใช่ไหมโอ้มันดูวุ่นวายมากเลยนะอ่ะตอนก้อนนี้พี่โป้งแสดงให้เห็นความยาวครับไปจุดๆแน่นอนว่าเราต้องเขียนแบบย่อมาใช่ไหมแบบย่อเนี่ยเราเขียนกันยังไงวะนะครับเราก็มาลองเขียนเจ้าตัวนี้ ใช่ไหมก้อนนี้เนี่ยคือเราได้ทำการเปลี่ยนแปลงอะไรมาสักอย่างนะครับก็คือเราได้ทำการทำลายพันธะมันใช่ไหมก้อนนี้ก็เหลือแค่พันธะเดี่ยวเท่านั้นเอง แล้วเราก็ วงปิดเข้าไว้สิ วงปิดเข้าไว้แล้วก็ครอบด้วยจำนวนของโมโนเมอร์ครับก็คือตัว N นั่นเอง โอเคนะอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยเลยเนาะเห็นไหม การเขียนแบบเติมเนี่ยไม่ยากนะครับไม่ยากเลยจริงๆโอเคเนาะอ่ะคราวนี้เราแวะไปดูกันต่อนะครับในตัวต่อมา ตัวนี้ก็ง่ายนะครับพี่โป้งจะเขียนแค่แบบย่อเท่านั้นเองนะ ก้อนนี้ก็ได้เป็นไงเอ่ยก้อนนี้ได้เป็นคาร์บอนครับแล้วก็ฟลูออรีนครับด้านบนด้านล่างนะมี double bond นะครับคาร์บอนฟลูออรีนนะฮะด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ เป็นไงต่อ เราก็ทำการทำลายพันธะยังไงล่ะ ก็เกิดเป็นแขนเปล่าซ้ายขวาครับตัวนี้พี่โป้งขออนุญาตไม่เขียนเยอะนะยกก็ครอบเลยข้างในก็ตัว N จบนะฮะเรียบร้อยนะง่ายจังนะคราวนี้เราไปดูต่อครับ แล้วถ้าเกิดเป็นโพรพิลีนล่ะ บางคนเนี่ยพี่โป้งเชื่อว่าเฮ้ยลองทำมาแล้วเนี่ย ข้อนี้เนี่ยเราต้องติดแน่นอนแล้วก็กลับมาดูคลิปนะฮะ หรือถ้าเกิดใครพบเจอความสุขความเจริญตั้งแต่แรกเนี่ยอันนี้ก็ดีใจด้วยนะอันนี้ก็ดีใจด้วยนะครับคราวนี้เนี่ยก้อนนี้เนี่ยวิธีการทำมันทำยังไง แน่นอนว่าเราสามารถที่จะหักกิ่งได้นะครับหักนู่นนี่นั่นไม่ได้หักให้มันหลุดนะฮะหักงอปรับเปลี่ยนให้เราแบบกระทำสักอย่างให้มันง่ายขึ้นแค่นั้นเองนะเป็นยังไงครับเราไปดูนะ ตัวนี้มัน CH2 ใช่ไหมแล้วก็มี double bond กับนะฮะเจ้าตัว CH นะครับขีดแล้วก็ CH3 แบบนี้นะฮะ ผลปรากฏว่าเป็นไงฮะเฮ้ย ทำลายพันธะมาแล้วว่ะเย่ บางคนอาจจะเขียนว่าแบบมันแง่งขึ้นแล้วก็แง่งซ้ายมาแบบนี้แล้วคราวนี้พอเราก๊อปวางนี่มันเชื่อมกันไม่ได้หรือมันเชื่อมกันแบบแปลกๆใช่ไหม แต่พี่โป้งจะทำให้มันดูง่ายครับทุกคนลองมาดูตามนี้นะย้อนกลับแป๊บหนึ่งนะฮะ พี่โป้งทำการครับเปลี่ยนไอ้ตัว CS3 ตัวนี้จากมันอยู่ในแนวนอนเหมือนกันใช่ไหมพี่โป้งหักมันมาเนี่ยฟึบ ย้ายลงมาด้านล่างโอเคเปล่า ย้ายมาลงมาด้านล่างครับแล้วก็ต่อเป็นแขนแบบนี้ ถามว่าได้ไหม ก็ได้นี่ใช่ไหมไม่ได้ผิดอะไรเนาะเราสามารถทำสิ่งนี้ได้ โอเค อ้าวคราวนี้พี่โป้งก็ทำเหมือนเดิมเลยดิใช่เปล่าพี่โป้งก็เฮ้ยทำลายพันธะไปดิตอนนี้ก็เกิดแขนเปล่านะทางขวาทางซ้ายใช่ไหมแล้วคราวนี้เราก็กรอบมันครับครอบด้วยตัว N จบเสร็จ โอเคนะก็จะมีลักษณะอยู่แค่นี้เลยนะครับนะนี่คือทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับรูปแบบของการเติมโอเคเนาะแต่คราวนี้เนี่ยเราอย่าลืมนะฮะทำแค่นี้ได้เนี่ยมันไม่พอโอเคไหม นะมันไม่เท่นะฮะเราต้องทำอะไรได้อีกครับเราต้องจำได้ นะฮะนี่คือสมบัติที่เราควรจำฮะทำไมถึงควรจำล่ะเพราะมันมาจากไอ้ตัวหนังสือกระทรวงนั่นเองจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะโพลิเมอร์เนี่ยที่เกิดจากการเติมเนี่ยโอ้ยมีมากมายนะครับแต่ กระทรวงของเราเนี่ยเอามาให้บริเวณตรงนี้แสดงว่ามันมีสิทธิ์ที่จะทำให้เราเนี่ย ต้องได้เรียนรู้พวกนี้แน่ๆนะครับนะไม่ว่าจะเรียนรู้เพื่อใช้ในอนาคตนะครับแต่เอาจริงๆแล้วอนาคตอันใกล้ของเราคือการสอบนะดังนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยมองข้ามไม่ได้นะครับจะบอกว่าเฮ้ยเราค่อยเปิดมาอ่านได้ไหมไม่ได้นะฮะบางตัวเนี่ยสมบัติที่สำคัญแต่ละตัวเนี่ยเราต้องจำอยู่เหมือนกันโอเคเนาะอ่ะเช่นในก้อนนี้ครับเฮ้ยโพรพิลีนเนี่ยมันมีสมบัติยังไงเราพยายามหาจุดเด่นพี่โป้งแนะนำให้เราจำเป็นผลิตภัณฑ์ด้วย พอเราจำเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยเราจะพอจินตนาการสมบัติของมันได้นะเลือกสักตัวหนึ่งที่เราชอบนะครับอ่ะโพรพิลีนพี่โป้งเอาอะไรดีนะอ่ะพี่โป้งเอาเป็นพวก เอาเป็นฝาขวดน้ำอย่างเงี้ยฝาขวดน้ำนะตอนนี้พี่โป้งมีไหมวะฝาขวดน้ำไม่มีนะฮะเราคิดภาพฝาขวดน้ำนะคราวนี้เรามาลองสังเกตที่สมบัตินะครับ ฝาขวดน้ำมันจะแข็งๆนิดนึงเนี่ยเขาบอกว่าโค้งงอแล้วก็เหนียวเราลองคิดภาพนะฝาขวดน้ำไม่ใช่ฝาจีบนะเว้ยคือฝาพวกขวดน้ำพลาสติกนะครับนะเราลองบิดเราลองทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะคิดภาพ ฝาของขวดน้ำสิงห์นะครับเราลองบิดใช่ไหมพอบิดมันก็งงอเหนียวเหนียวถูกต้องไหมฮะคำว่าเหนียวเนี่ยไม่ใช่แบบเหนียวติดมือนะหมายถึงแบบมันบิดได้มันงอได้แบบไม่ใช่บิดแล้วมันหักอะนะครับมันไม่ใช่เปราะนะเขามันเหนียวคือบิดแล้วมันงอได้โอเคนะฮะลักษณะประมาณนั้นนะครับเขาบอกว่ามีอะไรอีกป้องกันการผ่านของไอ้น้ำอันนี้ก็จริงนะครับแต่ว่าต้อง อากาศนี่ผ่านได้เล็กน้อยตัวนี้ก็มองค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับอันนี้มองค่อนข้างยากนิดนึงเนาะแล้วก็บอกว่าจุดหลอมเหลวต่ำกว่าโพลิเมอร์สังเคราะห์ชนิดอื่นนะครับนะตัวนี้ก็อยากให้มองเป็นแบบพวก ฝาขวดนะครับก็มองให้นึกถึงเป็นสิ่งนั้นนะฮะอย่าเป็นอะไรที่มันเกินเลยนะอ่ะคราวนี้เราลองมาดูต่อสิเฮ้ยแล้วถ้าเกิดเป็นเจ้าตัวโพพิลีนล่ะนะโอ้แต่ว่าตรงนี้นะครับพี่ป้งดอกจันไว้แป๊บนะครับ ตัวนี้คือสิ่งที่ทุกคนต้องจำนะฮะและต้องจำให้ได้ไม่ว่าใครจะถามเราก็แล้วแต่นะตัวนี้มีจุดหลอมเหลวที่ต่ำกว่าโพลิเมอร์สังเคราะห์ชนิดอื่นนะครับนี่ถือว่าเป็นอะไรที่บ่งบอกถึงตัวมันแบบชัดเจนมากนะ อ่ะคราวนี้โพพิลีนเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นยังไงฮะอันนี้ก็เป็นถุงใส่ของร้อนนะก็จะเป็นถุงที่มันหนาๆถูกต้องไหมฮะเป็นถุงที่มันหนาๆนะ ก็ประมาณนั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วพวกนี้ก็เป็นอะไรอ่ะพวกถุงที่ใส่ไว้ในพวก ของเวฟของเซเว่นนะครับนะอันนี้เราก็ให้นึกภาพสิ่งนั้นไว้นะครับให้นึกภาพสิ่งนั้นไว้ เนาะมีอะไรอีกนะฮะมีทนต่อแรงดึงและแรงขีดข่วนนะครับ ก็จะมีพวกนี้บาบาบานะครับพวกไวนิลคลอไรด์นะครับหรือว่าเป็นพวก PVC เนี่ยอันนี้เราก็ต้องจดและจำเอาไปนะครับจดและจำเอาไปนะพยายามมานั่งท่องนั่งทำนะครับนะอันนี้คือหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับไอ้ตัวหนังสือกระทรวงนะฮะที่เขาพยายามเคลียร์ concept ให้เรานะว่าตัวไหนเราควรที่จะจำบ้างนะครับ ก็อันนี้ก็จบไปนะครับ เป็นเทปที่เท่าไหร่วะเป็นเทปที่3ใช่ไหมน่าจะเป็นเทปที่3นะครับ ก็ฝากเราทุกคนนะครับ ไปทำ quiz ด้วยนะฮะให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมกดเรียบร้อยนะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าอ๋อเราเรียนจบตรงนี้มาแล้ว พี่โป้งก็จะได้เห็นด้วยว่าพัฒนาการของเราเนี่ยเป็นยังไงนะฮะเติบโตไหมโอเคนะเรียบร้อยไปนะครับ